ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์และยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสายลุยระดับตำนานที่ยังคงได้รับความนิยมต่อเนื่องมายาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็กลับมาอีกครั้งกับดีไซน์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากขึ้น นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Yamaha TW สองร้อย รถ Dual Sport ขนาดเล็กที่ขี่ง่าย ทนทานและเหมาะกับทั้งมือใหม่และสายผจญภัยตัวจริง ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ขี่ได้ทั้งในเมืองและทางฝุ่น รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง Yamaha TW สองร้อย ขึ้นชื่อเรื่องรูปลักษณ์คลาสสิกผสมความลุยแบบดิบๆ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ยางหน้าหลังขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคงบนพื้นผิวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางทางดินทรายหรือทางขรุขระตัวเฟรมมีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายและคล่องตัวเหมาะสำหรับผู้ขี่ทุกระดับประสบการณ์ ดีไซน์ไฟหน้าแบบกลมคลาสสิกผสานเทคโนโลยีไฟส่องสว่างที่ให้ความสว่างชัดเจนมากขึ้น ชุดเรือนไมล์ออกแบบเรียบง่ายอ่านค่าง่ายเน้นการใช้งานจริงมากกว่าความหวือหวา เบาะนั่งมีความสูงกำลังดีทำให้ผู้ขี่สามารถวางเท้าได้มั่นคง เพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด หัวใจของ สองพันยี่สิบหก Yamaha TW สองร้อย คือเครื่องยนต์สูบเดียว สี่ จังหวะขนาดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้พละกำลังที่พอเหมาะกับการใช้งานจริง เน้นความทนทานและประหยัดน้ำมัน ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดช่วยให้การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวล สตาร์ทง่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เกียร์เป็นแบบ ห้า สปีดช่วยให้ควบคุมแรงบิดได้ดีทั้งการขี่ช้าๆในทางฝุ่นและการขี่บนถนนปกติระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบโมโนช็อคปรับเซตมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดี ขี่สบายแม้ในเส้นทางขรุขระระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกให้ประสิทธิภาพในการหยุดรถที่มั่นใจมากขึ้น พร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง จุดเด่นสำคัญของ TW สองร้อย คือความอเนกประสงค์สามารถใช้เป็นรถเดินทางในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือจะพาออกทริปผจญภัยในวันหยุดก็สนุกไม่แพ้กัน น้ำหนักตัวรถไม่มากทำให้ยกเข็นง่ายควบคุมง่าย และไม่กินแรงผู้ขี่มากนักอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าประหยัด เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลายสไตล์ ในด้านฟีเจอร์สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Yamaha มีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความทนทาน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงขึ้น ระบบไฟที่ให้ความสว่างและอายุการใช้งานยาวนานขึ้น รวมถึงการปรับจูนเครื่องยนต์ให้เรียบเนียนและลดแรงสั่นสะเทือนมากขึ้น ทำให้การขี่ทางไกลสบายยิ่งกว่าเดิม สำหรับเรื่องราคาของ สองพันยี่สิบหก Yamaha TW สองร้อย คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งแส นเก้าหมื่นห้าพัน บาทในประเทศไทยขึ้นอยู่กับภาษีและอุปกรณ์เสริมในแต่ละตลาด ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ Dual Sport ที่มีความทนทานสูงและใช้งานได้จริงแบบนี้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน TW สองร้อย ยังคงโดดเด่นเรื่องความง่ายในการขับขี่ ความอึดและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงมากเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้น และผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้งานระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่พร้อมพาคุณออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งบนถนนและนอกเส้นทาง สองพันยี่สิบหก Yamaha TW สองร้อย คือหนึ่งในรุ่นที่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆ แบบนี้ในคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ